Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สุดหล่อหัวเห็ดที่เธอ love มันโดน nerf แล้วนะ
Believers of the light shall be
สำหรับเรื่องของ Enzo นะครับผมโดน nerf ในเรื่องของ skill 2นะครับทำให้มันเบาลงแล้วก็ skill 3เนี่ยโบนัสความเร็วในการโจมตีเนี่ยจาก 75 นะครับกลายเป็น 50 ความเร็วเคลื่อนที่จาก 70 เป็น 60% นะครับอันนี้คือเจ็บปวดเลยนะครับผมแต่ตอนที่ Enzo มันบ้าคลั่งอะไร คลั่งอะไรคลั่งอะไร ซอยอะซอยไป ซอยไปก่อนซอยไปก่อน flick นะ ไม่ flick นะ
ของเราถูกโจมตี
เคยชนเอาแพนด้ามาชนกับเอนโซช่วงแรกรู้สึกว่าทำไมสู้ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ฝากไว้ก่อนนะ อดกลับบ้านเลยครับ
An ally has been defeated.
นี่ดีกว่า รองเท้าเกาะครับ
An enemy has been defeated.
สู้กับตัวกายภาพในเลนก็รองเท้าเกาะไปเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
บทเล่นกันแล้วครับ รู้สึกว่าน่าจะ warp ป่ะ ตอนแรกคิดว่าเดินไปน่าจะเร็วกว่า
Double kill.
warp ไปน่าจะเร็วกว่าในจังหวะนี้
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
อีกตัวหนึ่ง อติไม่ถึง ถึงแล้วแต่ว่าไม่ได้ kills
Enemy has been defeated.
มาเติมเพื่อนได้ดีครับ
Believers of the light shall be saved.
มาก่อนเลยจ้า เช็คก่อนนะ เกิดโดนเยี่ยมปลาจ่อม นี่จะหายกันหมดนะครับเรายกไต ซื้อขวานเอ้ยโซ่
An enemy has been defeated.
เอาแล้วเราจับ
An enemy has been defeated.
ฟิกโยก ปล่อยตาย
Double kill.
นี่ฮะความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ช้าลงนะครับ เมื่อกี้ตั้งใจจับมีหน้าเลยเอาได้นาคอเฉย
There is no greater art
แต่ก็เป็นเรื่องที่ดี
than the creation of Athens.
โบเคนสเปียไปครับแต่ถ้า รู้สึกว่าเจาะมีหน้าไม่เข้าเดี๋ยวมูลามาสะ มาซอยคอย เฮ้ยหนึ่งหนึ่งดิวะ
An enemy has been defeated.
โอ้โอ้
An ally has been defeated.
เฮ้ย โอ้โห
You have been defeated.
มันให้เด้งคูณ 2มันเด้งคูณ2เพื่อนๆ
Onslaught. Ally has been defeated.
rune ที่ได้มาวันนี้ก็ rune ตีไว26นะครับ Awake Spirit Dragon Claw แล้วเดี๋ยวเราว้าไปช่วยเพื่อนก่อนครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เข้ามา
super creep
ไม่ยังไงล่ะจังหวะเหมาะเหม็ง
Has destroyed a tower.
อ๋อ
You have defeated an enemy.
โอ้ แวน
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยเองก็โดน nerf เหมือนกันไม่ใช่เลย ทำไมโหดวะ สวยเพื่อน
Bloodbath.
Thou art wanted!
ยังไม่ได้รีวิวสำหรับแวนนะครับโดน nerf เหมือนกัน เราค่อยมาว่ากัน ครับ
Believers of the light shall be saved.
โอเคแพนด้าไปเติมด้านบนครับแต่ว่าโอ้โหเติมนานเกินไปป้อมจะแตกเข้ามานี่เลยเพื่อนมานี่เลยเพื่อนขออนุญาตสวบนะครับ
You have defeated an enemy.
สุดหล่อต่อยตึงว่ะนี่สุดโลโซตึง
Everyone shall assist in thine execution!
แพนด้าเมื่อกี้เจ็บโอ้โหด้านบนแล้วสลับลงมาด้านล่างอย่างไวครับ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Broken Spear เงินไม่ได้เยอะขนาดนั้นแวนแต่ว่าทำไมเมื่อกี้เขาตีผมแบบว่าเกือบตายวะ
Dominating.
ซอยฟรี ถ้าเราเล่นกับแวน
An enemy has been defeated.
ได้ปะวะ เพื่อนๆ อุ๊ยบั๊กอีกแล้ว กด2โซ่ไม่ค่อยติดหลายทีแล้ว สุดหล่อโซ่ตึง นุ้ย ดิเชนุยส์ นุยส์ นุยหักเดอะฟิกเกอร์โอ้ โหนุ้ยตัวนี้ ไม่เอาดีกว่าหรือว่าเอาดีวะ อ่ะวาร์ปด้วยนี้ละกันนะครับเร็วดีเผื่อแบบว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว
Your team has
ขอได้ไหม ไม่เอาก็ได้ วินาคอส โอ้ยเจ็บจังเลยครับนี่อันนี้เจ็บจริงไม่ได้พูดเล่น โอเคในเมื่อไม่มีอะไรทำผมคิดว่าเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่าครับเดี๋ยว damage เราจะ drop ได้ค่านู่นได้ค่านี่ครับอย่าเพิ่งเหลิง ฟาร์มกันต่อดีกว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ออมนี่อาร์มาแล้วครับหนึ่ง Broken Spear ออมนี่อาร์ม
Everyone shall assist in thine execution!
โอเค ขออนุญาตฟาร์มตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ
Shut down.
Thou art wanted!
ทำอะไรครับเนี่ย
โจมตี Abyssal Dragon
ตีทีก็ สวยเพื่อน
Onslaught.
ลาดด้วย skill 2โซ่ตึง เราได้มังกรไปด้วยครับ Abyssal Dragon มังกรแสงทำให้ damage เราเพิ่มพูนขึ้นนะครับ อันนี้ขอ จังหวะไล่ล่านี่ต้องเราเท่านั้นนะครับ ขึ้นไปดาบแดงเลยแล้วกัน ปกติ ผมจะขึ้นทานบอลแบบความเร็วในการโจมตีก่อนนะเขาเรียกว่ารีบ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
burst ไปเลยดีกว่าไม่เอาครับ รอเล่นดิบิเชอร์ก็อยากกลัวตายอยู่ครับ <laughs>
The light
คิดภาพไปคิดภาพมาแล้วก็เห็นแบบว่าซูก้ากระโดดย่ำกระหม่อมแล้วก็
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นาคอสเข้ามาสวบ2คนนะครับดีมิเชอร์ดีกว่า
โจมตี Dark Slayer
buff ฟ้าเพื่อนเวทนาคอสเพื่อน ว่าไงจ๊ะสุดหล่อต่อยตึงแล้ว flicker เข้าไปตามด้วย ulti ไปไหนจ๊ะตีหนึ่งที
An enemy has been defeated.
เรามี buff แดงเรียบร้อยครับหมูมะนาวหายไปหมดเลยว่ะตีขอโทษนะเพื่อนตี
Bloodbath.
มานี
Double kill.
่
An ally has been defeated.
โอ้แล้วอย่างคลั่งครับ คลั่งรักเลยทีเดียวดีบริเชอร์มาแล้วจ้าดาบถึก
ถอยก่อน
ดาบถึก
Dark Slayer has been defeated.
มานาหมดไวจังเลยนะ โอเคเรามาขึ้นทารอนกันต่อเลยดีกว่าครับตอนนี้อยากได้ในเรื่องของความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นละ
Everything is blessed by the light.
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
An enemy has been defeated.
เลือดหายซวบหายซวบ หายไปฟืบฟาบ เนี่ยดูดิส้มชอบบักอ่ะ วอนะครับ มันไม่ nerf เรื่องไอ้นี่ดิโซ่เนี่ยบางทีถ้ากดผมกดในไฟไม่ติดนี่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
report เลยนะ report คารีน่าเลยนะ <laughs> ไม่ได้ lag ด้วยดู frame rate ด้วยไม่มีอาการร้อนทั้งนั้นเนี่ย วิตัน
Everyone shall assist in thine execution!
Shut down.
สวยเพื่อนตัวนี้ยังได้อยู่
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เม่ กระโดดกลับไปไกลเหลือเกิน ในจังหวะนี้
ถอย
มาผมคิดว่านะ อยากจะถามเพื่อนๆอยู่ว่ามันโดน nerf ประมาณนี้ผมคิดว่าเล่นด้านได้ไหม แต่ผมคิดว่าถ้าเป็น main อยู่แล้วผมคิดว่าเขาก็ยังเล่นอยู่
Greater art
แล้วก็ในโรมิงเราก็อาจ
than the creation of
จะ ไม่รู้ว่ะต้องลองดูกันยาวๆนะ แต่ถ้าในความคิดส่วนตัวผมนะ
execution!
เล่นได้อยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ขั้งเหมือนแต่ก่อนที่แบบตามค่านู่นค่านี่ค่านั่นนะครับ ผมก็ยังเก่ง แหละเก่งในแบบของมันน่ะ
Believers of the light shall be saved.
เมียเขาจะทำแบบฮีโร่แบบหลายๆตัวทำไมนะ ดึงไปก่อนเผื่อแบบว่ามีคนมารับในพุ่มนี้ เวลาจับครับยังไงที่เวลา
Dark Slayer
ไปจับตัว
โจมตี Dark Slayer
ใช่เพื่อน กล่าวให้
Enemy has been defeated.
มาแล้ว
You have defeated an enemy.
เพื่อนอุตส่าห์จับให้ขอ
Kill.
ใครมันแรงเหลือเกินเนี่ย
Ultimate.
ขออีกตัวได้ปะเพื่อนขอร้อง โอ้โหมันไม่ให้ อีลิน
Double kill.
แรงจังวะ อุตส่าห์ flicker จะไปล้านแล้วด้วยเว้ย
Team has destroyed a tower.
ตีพวกเดียวกันได้ไหมนี่ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนี่ก็คือรีวิวนะครับฮีโร่ที่โดน nerf ใน patch นี้ด้วยนะครับจะเป็นตัวของ Enzo ส่วนตัวที่เหลือเดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกทีนะครับผม ช่วงนี้ก็ กำลังเดือดเดือดเลย re-rank มากำลังเดือดเดือดเลยครับเจอแต่คนแบบโหดๆเล่นกันเป็นทั้งนั้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็เนาะสำหรับรีวิว Enzo ผมคิดว่ายังเล่นได้อยู่ยังไม่ได้ ปกพร่องอะไรขนาดนั้นนะครับตัวมันก็ยังโหดในแบบของมันนะครับก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม